สวัสดีครับพี่ๆทุกท่าน วันนี้พบกับช็อตเด็ดโบราณอีกแล้วนะครับ ฝากกดถูกใจกดติดตามด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ผมจะลงคลิปทุกวันนะประมาณเที่ยงครับ ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ เป็นพระบ้านๆนะครับ อาจจะมีราคาหน่อยนะครับ แต่ผมรับประกันให้ครับ ส่วนมากมีแต่หลวงปู่ทวดนะครับ เพราะชอบเป็นการส่วนตัวหลวงปู่ทวด ผมรับประกันให้นะครับ มาพบองค์แรกเลยครับ อาจจะมีราคาหน่อยนะครับ แต่ผมว่าราคาก็ไม่สูงนะครับ ถ้าไปซื้อกับเซียนใหญ่ผมว่าหลายเลยนะครับ พี่ดูเนื้อเนื้อว่านเก้าเจ็ดองค์นี้ครับ องค์นี้ขอสองพันครับ โทรมาต่อรองหรือว่าขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ต่อไปครับ เป็นปู่เอี่ยมวัดหนังเนื้อสำริดกับดำครับ เป็นพระกิ่งนะครับ พี่ดูเนื้อดูหน้า เป็นเนื้อสำริดกับดำนะครับ พี่ดูครับ แล้วพี่ดูรอยตะไบครับ รอยช่อ ตะไบกลืนไปในเนื้อแล้วนะครับ เห็นรอยตะไบลางๆแล้วนะครับ เป็นเนื้อสำริดกับดำนะครับ องค์นี้ขอสามพันห้าพี่ลองไปพิมพ์มาก่อนก็ได้นะครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดก้นลายเซ็นครับ ปีศูนย์แปดครับ พี่ดูเนื้อดูฝุ่นครับ ดูในซอกครับ ดูฝุ่นจับครับ พี่ดูหน้าดูตาท่านครับ แล้วพี่ดูฝุ่นตามซอกครับ ราคาสองสามพันผมว่าไม่แพงนะครับแลกกับพระแท้ที่ไอที่มีราคาสองสามพันผมว่าไม่แพงนะครับแลกกับพระแท้คือเราใช้พุทธคุณนะครับ แล้วพี่ดูตัวต่อครับ แล้วพี่ดูรอยตะไบครับ โดนเหือกัดนะครับ เลขกับพระเก่าผมว่าไม่แพงนะครับราคาแค่นี้ ในความคิดของผมนะครับ แต่พวกพี่ๆ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ บางคนพวกพี่ก็ว่าแพงแน่ครับ แต่ผมว่าดีกว่าซื้อองค์สามสองสามร้อยที่เกนะครับ อันนี้คือซื้อองค์เดียวจบเลยครับ เป็นก้นลายเซ็นปีศูนย์แปดนะครับ พี่ดูเนื้อเป็นเนื้อ ทองผสมไหมครับหรือว่าทองเหลืองครับ องค์นี้ขอสามพันครับ โทรมาต่อรองราคาหรือขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวด เป็นเนื้อว่านนะครับ แต่อาจจะไม่สวยนะครับ รอยกระเทาะหมดแล้วครับดูความเก่าครับ เอาไปใช้พุทธคุณหรือพาไปดูเนื้อได้นะครับ องค์นี้ขอเจ็ดร้อยครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดปีศูนย์ห้าหล่อวัดนะครับ เป็นปีศูนย์ห้าใช่ครับ พี่ดูหน้าหน้าท่านครับ ดูเนื้อดูความเก่าความแห้งครับ พี่ดูตามซอกครับ ดูฝุ่นจับครับ ดูจีวรดูริ้วครับ ดูช่อด้านล่างครับ พี่ดูด้านหลังครับรอยตะไบกลืนไปในเนื้อแล้วนะครับ ดูความแห้งของผ้า พี่ดูธรรมชาติก่อนครับ องค์นี้ขอสามพันห้าครับ โทรมาต่อรองหรือว่า โทรมาสอบถามได้นะครับ ต่อไปครับเป็นปู่เอี่ยมวัดหนัง เป็นเนื้อตะกั่วนะครับ องค์เล็กนะครับ ปาเลี่ยมทองแขวนคอได้เลยนะครับ แล้วพี่ดูเนื้อ ดูดินเบ้าครับ ดูในซอกครับดูความเก่าครับพี่ ความเก่ามันโกหกกันไม่ได้ครับและทำกันไม่ได้นะครับ พระใหม่กับพระเก่าดูผิดกันเลยนะครับ ถึงผมไม่ใช่เซียนมีชื่อเสียงนะครับ แต่ผมกล้ารับประกันให้ก็แล้วกันนะครับ ช่ออยู่นี่นะครับ พี่ช่อ องค์นี้ขอสามพันครับ และมาพบองค์สุดท้ายครับ เป็นปู่ทวดอาปาเช่ครับ ปีศูนย์ห้านะครับ แล้วพี่ดูเนื้อครับ ดูดินเบ้าครับเดี๋ยว แล้วพี่ดูความแห้งดูเนื้อครับ พี่ดู ดูเนื้อและนี่ แล้วพี่ดูด้านหลังครับ พี่ดูรอยตะไบครับ แล้วดูดินเบ้าที่ฝังไปในเนื้อครับ ดูด้านข้างครับ ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ แล้วมาจบที่ช่อเลยครับพี่ดู พี่ดูช่อครับ ดูเนื้อดูความเก่าดูความแห้งครับ เป็นหน้าอาปาเช่นะครับ พี่ดูช่อด้านหลังครับ ชัดไหมครับ พี่ดูช่อ องค์นี้ขอสี่พันครับ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าผู้พี่สนใจก็ โทรหาผมได้เลยครับ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สี่ครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยด้วยครับ ขอบคุณครับ